เดี๋ยวสิมาต้มกบใส่ผักคาดพี่น้องแซบๆมื้อนี้ ต้มกบพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กบนา ไปไต่มาเยื่องมา จับมา แซบๆโลดมื้อนี้ ให้หลายเติบพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ สิมาต้ม ซดน้ำฮ้อนๆ อยู่ไฮ่อยู่นา
นี่พี่น้องกบเฮา นี่ นี่กบมันๆ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้อง เฮาสิมาต้มพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปลวกก่อนพี่น้อง เฮาลวกก่อนพี่น้อง ลวกแล้วสิเอาไปต้ม ต้มใส่ผักคาด ใส่ผักคาด ผักขะแยง นี่หลังจากเฮาลวกพี่น้อง เฮาลวกน้ำฮ้อน นี่ ลวกน้ำฮ้อนแล้วสิเอาไปต้มบาดนี้ ต้มซดน้ำแซ่บๆ ลวกดับกลิ่นคาวพี่น้อง นี่มีแต่กบตัวใหญ่ๆ ตัวมันๆ นี่น้ำมันเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บๆ มื้อนี้ นี่ ตัวเหลืองๆ ใหญ่ๆ กบนาเฮานี่พี่น้อง คันกบเลี้ยงนี่บ่าวบัวไลบ่กิน กินกบนา นี่หลังจากเฮาลวกแล้ว ต้มไปเปื่อยพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ ใส่บักขามอ่อน ให้ใส่บักขามพี่น้อง นี่ แซ่บมื้อนี้ ใส่ส้มโลดบักขามนี่ บ่สิไข่นำ ข่า นี่เดี๋ยวใส่กบลงไปพี่น้อง เฮาลวกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ กบเฮา เฮาสิใส่อันนี้เลย นี่ แซ่บพี่น้อง ต้มไปเปื่อยโลด นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิอัดไว้พี่น้อง ต้มไปเปื่อยแซ่บมื้อนี้ นี่ แซ่บๆมันกันโลดพี่น้องมาเก็บผักขะแยงยานี่นี่ ผักขะแยงเฮา ใส่ผักขาดน้ำ ผักขาดผัก อีเลิศ นี่พี่น้องเดี๋ยวจะมาปรุงพี่น้องบานนี้พี่น้องคือจะเปื่อยเลย ถ้าใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้องนี่ ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาแดกนะพี่น้อง นี่ น้ำปลาแดกลงไป นี่ ขาดไม่ได้ก็แป้งนัวนะพี่น้องนี่ใส่ลงไปแป้งนัวพี่น้องนี่แป้งนัวไอโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติพี่น้องตาถ้วยแดงใส่ผู้ความแซ่บความนัวพี่น้องมาไว้ใส่ประจำในของในครัว นี่ ใส่น้อยก็นัวน้อยใส่หลายก็นัวหลายพี่น้อง นี่ นี่ แซ่บๆมื้อนี้ กินกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่ผักขาดลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปผักขาดพี่น้อง นี่ ผักขาดเฮา ผักขาดเลยจะ ไฟเลือดป่นใส่ นี่ใส่ลงไปผักขะแยงพี่น้องนี่ ผักขะแยง ผักแพรว ผักหอม นี่ เรียบร้อยบาน เรียบร้อย นี่ นี่พี่น้อง แซ่บๆมานี่ เปื่อยโลดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มาทุ ว่าจะตำหมักทั่วน้ำพี่น้องข้าน โอ้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวแซ่บ เกี่ยวข้าวตากฝน ช่วงนี้ มีแห้งคัก เปื่อยคักพี่น้องเอ้ย มีแห้ง แซ่บผักขับ ขาดเลย เล็กหน่อยแล้วมากินโอ้มันเนี่ย ตอนยังหน่อย แม่ปนกบปนเขียด ลูกนี่เอาแต่องค์มันมากินพี่น้อง ปนอยู่โต๊ะกับขามัน หัวมัน ขาโอ้ยมันนี่เพิ่นป้าให้ลูก หัวกับขามันเพิ่นปน คักสุด โอ้ยคักสุดเว้ย อ้าย โอ้ ขาดเลยนะครับ อ่ะสมีแล้วพี่น้องเอ้ย พอกันเมนูใหม่พี่น้อง มื้อหน้า เอาสมีก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อหน้าเฮ็ดเมนูใหม่ ตาม FC ข้อมาแฟนๆข้อมาพี่น้อง จัดไป เสียหามากสุดความสามารถ ต้มใส่อันนี้ขิงหอม โอ้ยคัก